กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ไอ้โจทำไมกูกูกูอย่าหากูอย่างนี้นะ ตรงนี้มันครบแล้วว่ะโจพูดจริงเลย
ใครอ่ะ
หลังคุกมีใครไหมครับ
ป้าบูป้าบูทอง
แล้ว
พี่ไอเหนือไอเหนืออย่างเลือนอ่ะดูดิ
ไอเหนืออะไร ไม่มีเหนือ
ไอเหนืออย่างเลือนอ่ะ
เหนือเฉยเว้ย
กูอยู่
ไอเหนืออย่างเลือนอ่ะ
โอ้โห
รู้ได้ไง
ขออนุญาตเปลี่ยนตี้มีตี้อื่นปะมีมีตี้อื่นอีกปะ
คืออะไรพี่หนอนคืออะไรคืออะไร
เหรอครับคือตีนี้แบบชนะร้อยนะเอาจริงๆเลยดิใช่ไหมพี่บาย
ดูสภาพดี
ใช่
สวยครับพี่ชาย
ฮัลโหลอีกไหม
ฮัลโหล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 
ฮัลโหลครับ พี่พี่ชายครับ
ฮัลโหลครับ
เอ้ยมีมีใครอยากสลับตี้ไหมไอตีอู่ตอนนี้
ไอ้เหี้ยผอบอไอ้สัตว์ผอบอมันตีติดไอ้เหี้ย
ตีบวกสามติด
ถ้ากูถ้ากูตีถ้ากูเข้าไปช้ากว่านี้นี่นะไอ้สัตว์
ผมจะสลับเหรอพี่
นายนายพูดอะไรกับพี่ป่ะนาย
เปล่าถามว่าพี่เกียวจะมาหลังคุกไหม
อ๋อไม่ได้ไปอยู่ไกล
สภาพตีอู่อะเอา
พี่โนมีทับปลายแบ่งไหม
โอ้โหพี่ดูพี่วายเขาดูถูกเราจัดเลยพี่
บุ๋มบุ๋ม
ช่วย
บุ๋ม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 แบมแบม
พี่
บุ๋ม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 
ไปเยอะมากและไปเป็นสิบเป็นและแจกจ่ายไปทางแกงจนไม่มีตีบวกสองละ
ไม่อยู่ไง
อ้าวพี่ก็พักเราไง
แนะนำผับชื่อเดอะ
พี่ก็อยาก
ดังมากในหนองแขม
ได้ก่อน
ไปไหน
อย่าขึ้นปากบวกหนึ่งจังเลยอ่ะ
ถ้ามีสักสาม
ยังไม่ได้ปากบวกหนึ่งอีกเหรอ
ตีไม่ติดเลยอ่ะ
มันฟาร์มปะเนี่ย
ฟาร์มครับโอ้โหตีไม่ติดเลย
บาปเยอะไงบาปหนา
ฮัลโหล
ตีเป็นสิบแล้วเนี่ยโอ้แค่บวกหนึ่งนะเนี่ย
บาปมันหนาไง
ยาก็ได้มั้งไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลพี่หนอน
ธรรมดา
พี่หนอน
บวกหนึ่งเอ้ยบวกหนึ่งไม้เกือบยี่สิบที
เสียงมันเป็นเลยน่ะ มันแบบว่าลิ้นลิ้นมันแบบว่าจุกอยู่ในคอเหรอวะ
ฮัลโหลพี่หนอนครับ
พี่ก็ให้ผมไปก็ได้
เอาตีนเขี่ยออกมาให้ไหม
พี่มีชุดตีบวกให้ผมไหมอ่ะ
ไม้โจยังไม่ยังไม่เหลืองเลย
เอาตีนเขี่ยออกมาให้ไหมลิ้นอ่ะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ใจเย็นเนาะ
กลุ่มนั้นแล้วกันว่าใครจะเอาอะไร
โอ้ยไม่แต่งตัวดีๆ
บวกสามไปสอง
แล้วตรงกลางคืออะไร มัน
มาแล้วครับเล่นหลัง
ผมมันหายไปนะตรงกลางอ่ะ หรือยังไงสักไม่ทั่วหัวเหรอ
ไหมพี่
ปัดเปียปัดเปีย
พี่มีคนปะ
ไม่ตรงกลางไม่มัน
ในเมือง
มันล้านไว้
หมายถึงว่าที่โพเหล็กหรือว่าอะไร
กลางหัวคืออะไรอ่ะ
ที่
หัวแตกครับหัวแตก
หัวแตกเหรอ
หรือที่อะไรพี่
ที่ไหนสัก
โดนอะไรหัวแตกอะ
ให้ผมไปรับไหมนี่ผม
อ่ะอ่ะ
มันตีรั่วเลยเหรอ
ทำอะไรมาหัว
ว่าไงพี่
โดนโจโฉฟัน
ไปรับไหมเนี่ยอันนี้พูดอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่มึงจะพูดคือมึงไอ้เหี้ยมึง
หมายถึงว่า
คือคือมึงไอ้เหี้ยคือมึงมันไอ้เหี้ยเข้าใจใช่ปะคือมึงเข้าใจใช่ปะ
ไม่ใช่ผมก็ถามไงว่าผมจะให้ผมไปรับที่ไหน
มึงตีหลังอืดตีหลัง
ที่หลังอืดโหสุดท้ายสุดท้ายก็พอๆกันหมดแหละครับ ผมว่านะ ไม่ต้องไอ้นี่หรอก
โอ้แม่งเลือนจัดเลยอ่ะ
หลังอืดเหรอ
มากกว่าวัยนิดนึงใช่หรออายุน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ที่หลังอืดที่หลังอืด
ตีหลังอืด
ที่หลังอืดหลังอืด
เฮ้ยไอโจไอโจแม่งขำขำตาตาตีบเลย
ไอ้โจมไอ้ไอ้โจ
โจ
โจ
ไม่คือมึงขำอะไรไวะไอ้โจ คือมึงตาตีเลยเหรอวะโจ
ตามไม่ตีครับ
แต่โจแม่งเท่ใส่รองเท้าอะไรนะใส่รองเท้าด้านยางสีน้ำตาลมาใช่ไหมที่ลงไฮไลท์อะที่ลงไอ้เนี่ย story อะใช่ไหมของจริง
โกโกซิตี้โกซิตี้
เชี่ย
ตี้เนี่ย
อ๋อโกซิตี้เหรอเยสถุงเท้าแบบหืมโรงเรียนวัดอะคือรู้เลยอะ
ดูดูมันพูดอยู่โรงเรียนวัดป่ะ
เออเอาดิมันแล้วนะ
ไม่
มันแล้วนะ
โจกูถามจริงโรงเรียนวัดมันผิดอะไรอะกูอยากจะรู้
ไม่ไม่ใช่โรงเรียนวัด
เออมึงก็พูด
เคยเป็นมันก็เคยเป็นโรงเรียนวัดแต่ไม่ใช่แล้ว
มึงก็พูดสิว่ามันไม่ใช่แล้วมันโรงเรียนวัดมันผิดอะไรมึงมึงเหมือนมึงเหยียดอะ
มึงอะเหยียดเฮีย
อ้าว
ไม่ต้องเรียกเฮียก็ได้มั้ง
หยอกครับ
โรงเรียนอะไรชื่อโรงเรียนว่าอะไร
ไม่บอกหรอก
มันจะกลัวอะไรวะกลัวฟันเหรอกลัวโดนฟันเหรอกลัวโดนเฮียฟันเหรอเวทอลิเฮียเงี้ย
เฮี โฉเฮียโฉเราบ้านเดียวกันเฮียโฉ
ครับ
สีดำนี่แก๊งแล้วเนี่ย
มีพวกนะไอโชว์
จะมีพวกก็มีไรสุดท้ายก็โดนรังแกอยู่ดี
ถึงมันเนาะ
จริงคิดไปเอง
กูเนี่ยนะพี่เอ๊ะสีดำว่ะสีดำว่ะ
มีใครมาไหมนี่หลังคุกนี่
ใครอยากใครอยากจะเล่นกับนายอะนายฟรีอะ
โอ้โห
เอ๊ะรู้
ดูเสียงฟ้าร้องดิเฮียนึกว่าแบบเหมือนแบบ
แบบพี่แหลมมาแบบพี่แหลมมาแบบพี่แหลมมาใช่ปะ
ฟ้าร้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยโฉมเขาเล่นอะไรมึงก็ฮาไปหมดทุกอย่างเลยนะจริงๆนะเธอมึงเส้นตื้นเหรอวะหรือว่าไงวะฮะไอ้ชายชายโฉ
ลุงโฟพี่หนนบอกว่า
โหโห
ลุงแก่เนี่ย
เฮียไว้จะพูดหน่อยเฮียเอ้ยยังยังนี่หว่ายังยัง
ไม่ได้พูดครับ มึงจะเชื่อมันก็แล้วแต่
ด่ายศไอ้สัส
อ๋อพี่หนนพูดจริงเนี่ย
Beautiful ครับ
Beautiful girl
คุณลุงกู
ก็ดูเอาละกันใครน่าเชื่อถือ
ปวดตดว่ะขอตด
มีซับซับไฟไหม
มึงไอ้เจ้ากูทุกอย่างกูไม่มีซับไฟกูเพิ่งตีไปเมื่อกี้บวกสามกูตีแตกไอ้เหี้ยกูกล่องมึงไปตีอ่ะ
หัวมันก่อนก่อนจะมาขอของมันเหี้ยหัวมันยังร้อนอยู่เลย
เอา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 
ว่าแต่พี่หนนมีไหมครับ
มึงเอามาเอาที่ร้านอู่ดิกล่องตีวุ้นมึงเนี่ยอยู่กูสองกล่องในโฉน้องชาย
รบพี่นนท์ครับพี่นนท์ครับ
โอ้ยเยอะไปแล้วว่ะ
พี่พี่ตนนท์ครับ
อู่ไหมเฮีย
มีมี
มาดิหลังอู่ดิโฉเร็วๆดิมันหนักกระเป๋าเฮีย
เอาเลยครับ
ก็ชักลิ้นออกมาเอาอีโต้ฟันเลยไม่
อยากได้บวกหนึ่งปากหลาม
หากลงทางจะทำไงตกลงไหมเจอกันเดียวจะได้อะไรกันหนักใจตกลงไหม
แทน
สวยครับสวยสวยเฮียสวย
อะไรพี่
มีเธอคนเดียวหากลงทางจะทำไงตกลงไหม เฮ้ยพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ร่อนร่อนท้องร่อน
แทนอายุเท่าไหร่นะแทน
ร้องท่อนพี่ร้องท่อนผู้หญิงนะเคปะ เอาดิเพลงเมื่อกี้ที่ผมร้องอ่ะ
นี่ตัวคนเดียว
สิบห้าครับสิบห้า
จะทำไง
ตกลงไหมไม่พี่อย่าพูดดิเดี๋ยวผมให้ผมกับไอ้ทิศ
ไปจับเถอะไปจับเถอะเขายืนรอแล้วนะเขายืนรอแล้วนะ
พูดดิพี่พี่พูดพี่ร้องผมให้ทิศเหนือผมพูดอ่ะร้อง
ร้องไงนะเนื้อ
นี่ตัวคนไอ้ไอ้ไอ้โอโอช่วยหน่อยดิโอ๊ต
ฮะเราไม่เป็นอ่ะ
อยู่ตัวคนเดียว
ไอโฉ
พักลงทาง
แต่ไม่รู้จะทำไง
ตกลงไหมเอ้ยแล้วมึงไม่ร้องพร้อมกูวะไอ้
เอาเอามอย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 
เนื้อเนื้อ
เอาใหม่ครับเอาใหม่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 
จำไม่รู้เนื้อนะ
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบ
จำไม่รู้เนื้อ
ตัวคนเดียวแต่ไม่รู้จะทำไง
ตกลงไหม
พัง
ตกลงไหม
เอ๊ะจะวัดไม้กับเขาไม่ใช่หรอ
อีกอีกเอาอีกเอาอีก
อยู่ไหม
ตกลงไหม ตกลงไหม
เดี๋ยวกูเปิดเนื้อแป๊บชื่อเพลงอะไรนะ
ตกลงไหม
ไอ้เหี้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูชื้น
เจอสีแดงจัดพี่คนเดียวน่ะเอาดิ คนเดียวจัดดิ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 มามามา
จันนาตูจูเจปาลา
พี่บาย
ทำไมแชนอะไรมีอะไร มีอะไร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 
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
โอเคโอเค
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อย่าตกลงไป กดวอยไปไหน ในวอนะพี่หนนในวอในวอไอไอทิศเหนือในวอพี่หนนเอาเดพี่หนน พี่หนน
กูยังหาเนื้อเพลงไม่เจอเลยมันชื่อเพลงอะไรนะ
เร็ว เร็ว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 
ไอวองไอวอง
ในวอในวอในวอ
ชื่อเพลงอะไรนะ
พูดร้องเลย
ร้องไปเลย
ไม่รู้ไม่รู้
ทำ ทำไปเลย
ลองแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ ตกลงไหม ตกลงไหม
เฮ้ยเป็นไรกันเนี่ย
ตกลงไหม
เฮียเฮียเฮียกล่องตีเฮีย
ตกลงไหม ตกลงไหมพอ
เฮียเฮียกล่องตีเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้เหี้ยในกล่องกล่องตีอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
ใครเข้าวงมาพี่เดี๋ยวก็โดนอ่ะ
มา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 เฉียวเฉียวจะต่อยเฉียวจะต่อย
พี่พี่
มาเฮีย
มันชื่อเพลงอะไรวะ
เฮ้ยขอร้องขอร้องปวดหัว
เพลงอะไรวะเพลงชื่อเพลงอะไร
ตกลงไหม
พี่บายเป็นไรเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณ follow ครับ
เหรอให้ผมปะให้ป่ะให้บายบอก
พี่หนน
ไม่ก็ถามว่ารั่วเหรอ
ให้ผมปะเจอสีอะไรเจอสีอะไรสีดำเหรอ
ยังไม่จับ
เอาเฮียกูจะเข้าไปปวดอยู่แล้วเฮีย
ยังไม่จับเลย
ชื่อเพลงว่ามารักกันมารักกัน
นั่นแหละนั่นแหละ
ไหนร้องใหม่ดิชอบ
แล้วแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หนุ่นออกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยนี่ค่อยว่ากันจะ
ถ้าพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้
มันไม่มีใน Spotify เหรอคนดู
พรุ่งนี้เหรอ
เออถ้าคนยังไอ้นี่ยังไม่มาพรุ่งนี้พี่
ตกลงไหม
เฮ้ยเขาเล่นกันอยู่ออกมาออกมาออกมา
ไม้บูทไม้บูท
ตกลงไหม
โอ้แม่งเขาหนีเลยดูดิ
มา
ตามมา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 
กวนมารักกัน
โอ้โหแล้วตกลงไหมอะไรวะ
หลุดเลย
เปิดลำโพงเลยได้ไหมอะไม่น่าได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะยาว
อย่า
ว่าน่าจะนาน
อย่าลืมคอไฟนะตกลงไหม
อย่านะ
ตกลงตกลง
เหลืออีก
โอ้
โอ้ยสีแดงเอาหมด
ยอดมีใคร
สีแดงเอาหมดจดขมวดจด
โอ้ยไม้ไม้เจ็ดสิบก็ขี้ดีดี
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เหลือคนเดียว
เรียกทำไม
อุ้ยเฮ้ยตีสวนเลยโอ้ยอุ้ยโอ้ยกูนึกว่าโดนหัว
ยอดไง
yes
โอ้สีดำก็รี
Yes
สีแดงก็ไม่รี
ดูช็อตนี้ไฮไลท์อะไรดูดูไฮไลท์ดู
Yes yes
ไฮไลท์เซฟ
สงสัยนี่แหละเลยไปดู YouTube เอ้ยไปดูเนี่ยพวกค่ายดงค่ายแดมอ่ะ พูดไม่ชัดพูดไม่ชัด
ข้างดงไข่แดงเลยนะ
ไข่ลงไข่แรง
น้ำแดงนะกินน้ำซ่วง
ทงเอ็กทินอะไรอ่ะ
พี่วายทำไมต้องใช้ผมอย่างงี้วะไอ้เหี้ยฮะพี่วายไอ้ทำไมต้องใช้ผมอย่างงี้วะพี่
เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ใช่ไหมครับพี่ชาย
เนี่ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ต้องมามาโยยาจีแมนเจียแมน
ขอไฟขอไฟด้วยนะโหลตกลงไหม
แดมจีแดมเชียสวีคัมซีซีดาสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกวนล่วงอย่างงี้เดี๋ยวถ้าแพ้เดี๋ยวเคลียร์หน่อยนะ
กระ เป๋าไม่มีอ่ะ
ถ้าเคลียร์ถ้าแพ้นี่เคลียร์หน่อยนะ
กูว่าหมู
พอลือเชียอ๋อ
พี่ใช้แค่เบนเดดนะใช่ไหม
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะ
ใช้แค่เป็นเน็ตพอใช้อะไรเยอะ
เมื่อไหร่อ่ะ
พอแล้วไม่ต้อง
รู้แล้วรู้แล้ว
เมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อ
เมื่อนี้แหละ
เมื่อไหร่
เมื่อนี้แหละ
อ๋อ
มาเลยนะมาแล้วนะ
เขาเหลือน้อยแล้วมีเลย มีเลยมีเลยเขาเหลือ
มีเลยเฮียมีเลยเฮีย
มีเลยมี
เดี๋ยวเฮียเล่นไม้ให้
เดี๋ยวเฮียบุ๊กเอ้าเหลืออีกเหรอ
ติดยาตองเป็งเองตกลงไหม
ใครไม่หลบไม้ผมโดนนะบอกเลย โอ้พี่บาย
สวย กูไม่ใส่ทัวในกระเพรา มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังอุ้ยเชี่ยตายหมดเลยไอสัตว์
เขาเกิดเขาเกิดเขาเกิดข้างหลัง
ไอแทนถือไม้แทนถือไม้แทนแทนถือไม้เพื่อนตายหมด
ตายคนเดียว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 พี่บาย พี่บายไม่ช่วยเพื่อนเหรอพี่บาย
ชุบชุบใคร ชุบใคร
เฮ้ยหมดแล้ว
อ้วนเสร็จแล้ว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 ค่ะ เสร็จแล้วเย่
เฮ้ยดีผมยังวะคนดู ขอบคุณครับ
ติ้งอยู่ชาติ้งอยู่
นอนนานนิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึง
แล้วพี่
ตกลงไหม โฉมเอากล่องอาวุธแล้วใช่ปะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเลยเลยเมื่อกี้เงียบกริบเลย
ไม่มีใครมี
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ